เขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่ต่ำที่สุดในโลกหน้าตาเหมือนแกรนด์แคนยอนหินสวยเก๋ก็เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้อ่านอะไรไปก่อนตอนแรกก็นึกว่าเปียกนิดเดียวสรุปกูจมมันทั้งตัวเลยจ้ามาเดี๋ยวพาไปเที่ยว
หน้า สรุป มา
Wadi Mujib ที่ประเทศ Jordan คือมันเริ่มจากไปเที่ยว
คือมัน
Jordan ตอนหน้าร้อนแล้วก็มีคนบอกว่าให้ไปเที่ยวที่นี่สิมันเย็นซื้อตั๋วเขาก็บังคับไปเช่าชูชีพแบบเอ๊ะมันเปียกขนาดนั้นเลยเหรอวะก็คงเปียกแบบ
ตอน แบบ
splash ละมั้งใดๆคือหินระหว่างทางสวยเก๋ชิคดาวสุดแล้วก็ไปเองเลยมันน่ามันหนกไปกันสองคนแบบไม่ต้องมีไกด์ตอนแรกน้ำก็อยู่ที่ประมาณข้อเท้าเว้ยพอไปลึกเรื่อยๆก็เริ่มจะถึงเอวแล้ว
รู้สึกมีอะไรใต้ขา
กูว่าเชือกไม่เชือกแล้วคือในน้ำแม่งมีปลาตีนปลาตอดอะไรสักอย่างตอดกูอยู่นั่นแหละโวกเวกอยู่นานมากจนชาวบ้านแถวนั้นต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าที่นี่มันเย็นอากาศร้อนๆแต่น้ำเย็นสะใจเอาจริงคือฟินเหอะพอผ่านน้ำเชี่ยวจุดแรกมาได้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วจนกระทั่ง
เขา จน
spot เห็นอะไรบางอย่างตีนปลาตอดตัวดีตัวเดิมไม่ไหวแล้วหาที่แห้งพักแป๊บฉลามไม่กลัวแต่กลัวปลาตีนงงปะหนีปลาตอดจนให้
ปลา ไม่
feel ผู้ประสบภัยโอเคจุดนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงให้เช่าชูชีพทะเลาะกับน้ำสักพักก็หาทางขึ้นมาได้ไปกันต่อกับการลากแตะฝ่าดงน้ำเชี่ยวเย็นสบายและเนื่องจากใส่แตะก็เลยต้องพยายามจิกตีนไม่ให้รองเท้าหลุดเดินไปอีกนิดนึงด่านต่อไปก็มาถึงปลานี่อีกแล้วมันตามมาถึงนี่เลยที่นี่เขาเรียกว่าเป็น
โอ ไป อีปลา คือ
trail น้ำคือเดิน trail เข้าไปลึกๆฝ่าน้ำเข้าไปเป็นทางที่เปียก 100%และนอกจากความสวยสนุกระหว่างทางแล้ว
เป็น
At the end of the trail ก็คือวิวน้ำตกอันนี้ตอนแรกไม่รู้ว่าสิ้นสุดแล้วนึกว่าต้องปีนขึ้นไปอีกก็มีพลเมืองดีเดินมาบอกว่าถึงแล้วจ้าไม่ต้องปีนแล้วน้ำใสเย็นสะใจดีมากชื่นชมสักพักก็ได้เวลากลับใช่แล้วมาทางไหนก็กลับทางนั้น
แล้ว แล้ว น้ำ ชื่น ใช่
repeat วนไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดจาวูมากมึงขี้เกียจเริ่มไถตูดโหนเชือกไต่เชือกด้วยว่าให้
ทุก เริ่ม มี
feel สปาร์ตันดีบ้างท้ายจบที่
สุด
feel ผู้ประสบภัยสุดๆแต่ไม่ต้องกลัวเว้ยเขามีเชือกให้ไต่ตลอดทางแต่ตรงนี้ก็รู้สึกเหมือนนวดหัวอยู่เหมือนกันนะหลังๆก็เริ่มปล่อยจอยแล้วปล่อยร่วงไปเลยสรุปกูว่าวิธีนี้
แต่ สรุป
work สุดเว้ยจอยปล่อยไหลสุดไหลไปเลยขี้เกียจเดินแล้วไหลไปถึงปากทางอย่างปลอดภัยพร้อมรองเท้าแตะที่อยู่ครบออกมาปุ๊บคนขายตั๋วชวนไปกินข้าวที่บ้านพลังงานเยอะหิวก็เลยไม่ปฏิเสธ
ปล่อย ไหล ใช่